สวัสดีครับ ผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ พอดีผ่านช่วงโนนบ้านสวนฝ้ายนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ซึ่งจะมีทุกวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์นะครับ นี่ผมกำลังจะเดินทาง ผ่านตรงช่วงนี้นะครับ ดูชมบรรยากาศพี่น้องตลาดวัวตลาดควายกันนะครับ นี่ครับ รถเยอะมากเลยนึกว่าเอาบุญนะครับ ตลาดเปิดแล้วครับ ช่วงนี้นี่ประมาณหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเช้าครับบรรยากาศโอ้รถเยอะนะครับโอ้นี่ครับช่วงผ่านนึกว่าเอาบุญเลยละครับโอ้นึกว่ามีบุญมีงาน รถเยอะนะครับ ปกติก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ตลาดเริ่มมาตั้งแต่ตอนเย็นของวันพฤหัสแล้วนะครับ นี่ก็เช้า พี่น้องก็มาซื้อวัวซื้อควายกันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสวนฝ้ายนะครับหรือว่าใกล้ๆบ้านสมปอยน้อยนะครับ ครับบรรยากาศการเดินทางแล้วก็เก็บภาพ มาให้ได้รับชมกันนะครับ นี่ข้างหน้าเราก็จะเป็นตรงที่ขายหญ้านะครับ เกิดธุรกิจใหม่ขึ้นด้วยนะครับ ครับผมบ้านโนนแดงสองฝั่งทางก็จะเป็นแหล่งขายหญ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ